ก็เดี๋ยววันนี้เรามาถ่าย แบบวาดไฟกันนะครับ เดี๋ยว การตั้งค่า ปรับเป็นโหมด manual นะครับ manual แล้วก็ speed shutter อยู่ที่ยี่สิบ F อยู่ที่สิบสี่ครับเดี๋ยวมาลองกันว่ามันจะได้ภาพแบบไหนนะครับ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อน มาดูกันนะครับ แบบไหน โอ้โห ประมาณนี้ครับแต่มันมัวเดี๋ยว ต้องกดชัตเตอร์ใหม่นะครับเดี๋ยวลองใหม่อีกทีนึงครับ ดูกัน เปิด โอเค อันนี้สวยงามครับถือว่าสวยงาม โอเค ก็ แต่งใน Lightroom อีกนิดนึงครับ ย้อนแสง ประมาณนี้ครับ